โอ้
โอ้หนูละออน้องจะเลี้ยวอายไปทำไม
หนวล อุ้
หันมาใกล้ๆอมไม่อม
ย นี่มาใหม่เนี่ย อมอมทุกวันอยู่แล้วถืออะไรมาเนี่ย
อม <laughs> ชะอมจ้ะแม่จ๋า
จ้า อืมเอามาให้อมเหรอลูก
ฮะ
เอามาให้แกง
เอามาให้แกงวันนี้แกง
เออวันนี้แม่จะแกงส้มชะอมไข่ให้หนูดู
ค่ะ
ว่าแกงกันยังไงแล้วแกงออกมาแล้วกินแล้วรสชาติเป็นยังไงอันนี้ลูกชายของแม่เชฟบาส
นะครับเชฟบาสนะครับขอสวัสดีเอ่อ เอฟ ซี แม่ตุ๊กตาด้วยนะครับเอ่อถ้าใครเป็น เอฟ ซี คุณแม่ตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะรู้ว่าจะมีเด็กที่หน้าตาดีอยู่คนหนึ่ง
ดีๆโอ้ยังกล้าพูดนะมึงนะ
<laughs> ที่ผ่านในรายการกับข้าวกับตามาโดยตลอดก่อนหน้านี้นะฮะ
เอา จ้า จ้าหลายเมนูแล้วอันนี้มาทีไรยอดไม่ขึ้นนักทีเลย
หลายเมนูใช่ <laughs> ไม่ต้องพูด
อ๋อ
ส่วนผสมหลักๆมีอะไรบ้างครับ
มันจะพลาดไม่ได้ก็คือชะอมอันนี้
ชะอม ไข่ไก่
อ่ะ
ไข่เป็ดได้ไหมครับ
ไข่เป็ดก็ได้แต่ว่ามันจะกระด้างแต่ไข่ไก่มันนุ่มกว่าแม่แกงกับกุ้งแม่ก็ต้องมีกุ้งใจจริงๆกุ้ง
ใช่ คุณจริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี
อ๋อแบบมึงร้องได้นะคนละเพลงของเพลงเนี่ย
้
แล้วก็เครื่องแกงเหมือนที่แม่บอกเครื่องแกงส้มไม่ยากมีสามอย่างพริกแห้งเม็ดใหญ่กะปิหอมแดงก่อนโขลกก็ต้องมีเกลือลงไปด้วยเพื่อให้มันโขลกง่ายแช่พริกก็ต้องใส่เกลือด้วยส่วนเครื่องปรุงก็มีสามอย่างน้ำปลาน้ำตาลมะขามเปียกสามอย่างแล้วนะมีน้ำมันเพิ่มมาเพื่อที่เอาไปทอดไข่ชะอมแค่นี้เองเมนูนี้ใครๆก็สงสัยลูกแม่ก็สงสัยลูกบาสคนนี้มันแกงยังไงวันนี้ขอเข้าขอเข้าฉากด้วยคนอยากมาช่วยแม่ตำน้ำพริกนี่
อื มนั่นแหละอันดับแรกนะครับเราจะทำอะไรก่อนครับคุณแม่ขา
หนูใส่เกลือลงไปในครกเลยจ้าแม่หยิบให้นะ
อ่ะฮะ เกลือนะครับ
อ่าใส่เกลือลงไปก่อนเลย
อ่ะฮะ
นี่จากพริกที่เรามาแช่ไว้แล้วนะ
แช่ในน้ำเกลือนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
เออมั นจะได้นิ่มง่าย
ถ้าสังเกตคลิปของแม่ทุกคลิปในการตำพริกแกงแม่จะใส่เกลือลงไปก่อนเหตุผลเพราะว่า
มันจะได้อยู่ครกอยู่สากมันจะได้ตำง่ายอ่ะ
อืมนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆของแม่ตุ๊กตานะครับ
บีบน้ำแล้วก็อ้าวใส่ลงไป
เออแม่บ้านสงสัยนิดนึงทำไมต้องใช้พริกใหญ่เราใช้พริกเอ่อจินดาแห้งไม่ได้หรอ
มันเผ็ดเกินแล้วสีมันก็ไม่สวยแล้วมันไม่ได้เนื้อ
อ่า
น้ำมันก็ไม่ค่อยข้นใช่ไหมใส่แป้งแป้งเผ็ดอย่างเดียวไม่สวย
นะครับ
อ่าเหตุผลของคนอย่างเรา
โอเคเราจะโขลกนะฮะ เอ่อพริกต้องแช่น้ำใช่ไหมแม่เราจะสดๆอย่างนี้เลยไม่ได้เนาะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มันจะได้นิ่มไวไง
อ่า
เห็นไหมแม่ก็จะหั่นหอมกับกระเทียมรอไว้นี่
กระเทียมไม่มี
โอ้พูดไปเรื่อยเปื่อย
อืม
กูคิดเรื่องอะไรอยู่วะ เปล่าหรอก
<laughs>
จะได้รู้ว่ากระเทียมไม่มีนะจะได้รู้ว่าไม่ต้องใส่กระเทียมใส่หอมแดง
อ่า <laughs> กระเด็นกระดอนไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่านี่
อ่ะฮะใส่หอมแดงลงไปนะครับ
ใส่ลงไป พอพริกเริ่มถ้าเกิดสงสัยหนูก็ไปดูนี่เลยวันนี้ถ้าเกิดสงสัยอุ้ยคุยกันเจ้าจ้าไม่รู้เรื่องหนูไปดูในแกงส้มผักรวมเลยลูกอันนั้นนะบอกละเอียดมากเครื่องแกงเดียวกัน
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะให้ดีเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับที่มันง่ายกว่านี้โดยที่ไม่ต้องโขลกเองใช่ไหมแม่
อืมปั่นเอาไง ซื้อเอาไง ง่ายดี
แหลกพอไหมแม่
อ๋อพอแล้วแค่นี้แล้วก็ใส่หอมโอ้ย แล้วก็ใส่กะปิลงไป
กะปิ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 ไม่ใช่กะปิไม่ใช่
กะปิกะปิลงไป ช่วงที่หนูตำแม่ก็เด็ดชะอมรอนะลูกหนูดูรู้ที่ได้ยังแหลกยัง
แหลกแล้ว
อ่าเดี๋ยวตักใส่ถ้วยมาให้แม่เลยนะลูกนะ
โอเค
ถ้าหนูชอบที่ให้จะมาแล่นใบนิดหนูก็ไม่ต้องให้แหลกเอาตามใจชอบหนูอยากได้ยังไงหนูก็ทำแบบนั้นนะลูก
อ่า
อ่ะนั่งอยู่เฉยทำไมเรียบร้อยแล้วก็เด็ดไอ้นี่
เดี๋ยวจะ
<laughs> เด็ดชะอมต่ออ้าว
อ่ะมาสักคุ้มเชียวคลิปนี้นะครับ
เด็ดไป โอ้ยเก่งนะเนี่ยรูดเก่งๆถ้าจะถนัดรูดรูดไอ้นี่
โอเคเสร็จแล้วทำไงต่อแม่
เรียบร้อยแล้วเอาไปล้างลูกเดี๋ยวแม่จะตีไข่รอ
โอเค
ไม่ต้องปรุงรสนะลูกเดี๋ยวมันไปตีกับแกงส้มแม่
อ่า
Okay.
โอเค
พอละ
เสร็จแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วในการส่วนผสมเนี่ยว่าอะไรมากอะไรน้อยแม่บอกแล้วว่าเอาตามใจหนูแต่ถ้าตามใจแม่จะออกมาแบบนี้ชะอมมันจะให้ตัวได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราไปนู่นเลยปะไปดูไปดูวิธีการอ๋อปะ
ไปไหน อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ ทอดเลยค่ะอาบาสใส่น้ำมันมา
เยอะน้อย
ไม่ต้องเยอะมาก
ปานกลาง
น้ำมันหนูไม่ต้องใส่เยอะมากนะลูกน้ำมันน่ะหนูไม่ต้องใส่เยอะมากนะลูกเดี๋ยวมันไปมันมันเกินไปแล้วก็เวลาแกงส้มน้ำมันมันจะลอย
Okay.
อ่ะใส่สิ หมดเลยจ้ะทอดหนาๆนะเอาหยอดไปตรงกลางหนาๆเลย
โอ้โห แค่หยอดไข่ก็น่ากินแล้วอ่ะ
ยกตูดนิดนึงลูก
อ่ะ เอาไม่ใช่เหรอ่ะ
กูรู้แหละ โอ้ยเนาะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
อายกตูดอีกนิดนึงลูกให้มันไหลลงไปข้างล่าง
อ่า อ่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรกระจายความร้อนให้ไข่เนี่ยมันออกนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ขยับยกไข่เลยเนี่ยมันจะไม่สุกตรงกลางถูกไหมแม่
ใช่ถูกต้องรู้เก่งนะเนี่ย
รู้ดีรู้ดี
โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหน หนูอย่าเปิดไฟแรงนะลูกเดี๋ยวตรงกลางไม่สุกเปิดไฟอ่อนๆกล่อมๆมันไปลูกเพราะมันต้องใช้ความหนาเหมือนที่แม่บอกว่าถ้าเกิดบางๆนะกินแล้วมันไม่ได้อรรถรสเดี๋ยวเราไปหั่นเนี่ยมันจะเกิดความหนาแล้วเหมือนที่บาสบอกเมื่อกี้น้ำแกงส้มมันจะซึมเข้าไปแล้วมันยิ่งช่วยทำให้นุ่ม
Okay.
อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไข่ออกมาว้าวโอ้ว้าว
โอ้ว่า
โอ้ว้าว หลังจากที่เราได้ทอดไข่ชะอมเสร็จแล้ว
พูดเลยพูดเลย เรียบร้อยแล้วไข่เคยเรียบร้อยแล้วลูกขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวแม่จะสอนให้หนูทำน้ำแกงส้มเขาบอกว่าน้ำแกงส้มเนี่ยเป็นน้ำที่แบบทำให้รสนิ่งเนี่ยยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรใส่ก่อนหลังอะต้องจำไว้นะว่าอะไรใส่ก่อนหลังและใส่อะไรเพื่อให้รสมันนิ่งอันนี้เคล็ดลับดีๆอย่างนี้แม่บอกให้เลยอ่ะบาสใส่เครื่องแกงลงไปก่อนไม่ต้องรอให้น้ำเดือด
ปริมาณ
สอง
หมวยภาษากัมพูชา
เออ มี
ปี
อ๋อ
พอไหม
อืมอ๋อ
พอ
คน อ่ะคน
นะครับคนนะครับก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับเคล็ดลับของแม่บอกเลยเจ้าจะให้มันนิ่งเนี่ยก็คือน้ำนิ่งๆยังไม่ได้ร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปละลายพริกแกงในแม่น้ำ
อ่ะคนให้มันเข้ากัน เออ ใช่
ดูนะครับสีมันสดถ้าคุณใช้พริกจินดาสีจะเป็นยังไงนะ
ถ้าเกิดใช้เม็ดเล็กอ่ะหนึ่งมันจะไม่ได้สี สองสีจะไม่สวยอย่างนี้
อืม
อ่ะแล้วมันก็จะเผ็ดเกินแต่ถ้าใช้พริกใหญ่นี่เลย
สีจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือลงไปก่อนเกลือใส่เพื่ออะไรคุณแม่
เกลือเนี่ยมันช่วยให้รสไม่โดดอะไรก็แล้วแต่หนูลองทำดูนะถ้าเกิดอู้อันนี้มันมันโดดไปโดดมาไม่ต้องอาศัยชูรสเลยใส่เกลือลงไปจากนั้นหนูปรุงรสลงไปเลย
ปรุงเลยทันทีสังเกตนะครับเราก็ยังไม่น้ำเดือดนะ
ไม่เดือดไม่เดือดไม่เดือด
อ่าเดี๋ยวหาว่าเรากักสูตรไม่มีนะ
น้ำตาลใส่ลงไปเลยใส่อย่างนี้เลยนะ
ใส่ไปเลยนะฮะประมาณสามตันนะน้ำตาล
จ้ะ
<laughs> หนึ่งกระบวยใหญ่หนึ่งกระบวยใหญ่นะน้ำส้ม
ใส่ลงไปเลย
ไม่ใช่น้ำส้มน้ำน้ำส้มมะขามเออมะขามเปียกน้ำส้มมะขามแม่ชอบเรียกน้ำส้มมะขาม้ไง
มะขามเปียกเออ โอ ยปลา
น้ำปลานะครับ สังเกตแม่ปรุงรสก่อนเลยทำไมแม่เราปรุงรสก่อนเลย
เราต้องปรุงรสให้นิ่งแล้วก็ให้จัดจ้านอย่างนี้อย่าไปปรุงตอนที่ใส่อันนู้นอันนี้ไปนะต้องปรุงรสอันเนี้ยให้แน่นอนก่อนแล้วค่อยใส่ส่วนผสมอื่น
ถ้าถ้าถ้าเดือดแล้วใส่ได้ไหม
อย่าไปใส่ตอนเดือดลูก
สาเหตุสิแม่
ร้อนหน้า ไม่มีเรื่องอะไรหรอก
นะ โอเคเนี่ยเนี่ยของจริงแกงส้มถ้าแกงส้มบ้านๆสังเกตนะครับ
จะมี
จะมีเนี่ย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 อ่ามะขามอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยของจริงนะ
อ่า อ่า ใช่เราใช้มะขามแท้
ครับ ฮะ กลัวไม่เชื่อ
กลัวไม่เชื่อ
จริงๆแล้วมันคือลำไยแห้งไม่ใช่นะ
ลูกๆทางบ้านสับสนแล้ว กูเริ่มงงกับพวกมึงแล้ว
อ่า
หนูไล่เปิดแก๊สแรงๆอย่างนี้เลยนะให้มันเดือดแรงๆเลยให้มันเป็นฟองออกไปแต่ไม่ได้ตักความเป็นพริกนะเครื่องแกงเนี่ยหนูต้องต้มให้สุกก่อนไม่งั้นจะได้กลิ่นหอมสังเกตไหมจะได้กลิ่นเหม็นไอ้เนี่ยพวกสรรพสิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ยกลิ่นมันไม่เสถียร
Okay. อืม
กลิ่นมันจะโดดแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้เครื่องแกงสุกให้ดีกันให้เข้ากันก่อนเนี่ยอันนี้สำคัญบางทีเครื่องแกงยังไม่สุกเลยแล้วก็เอามาเสิร์ฟแล้วนี่นี่นี่หนูตักฟองออกนี่นะ
ปรุงให้มันจัดเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ให้มันอร่อยในน้ำเดียวที่เราทำไปเลยเราจะไม่มีการมาปรุงเพิ่มอยู่แล้วนะ
อ่า ใช่ต่อไปก็เรื่องของกุ้งเดี๋ยวก็ใส่กุ้งลงไป
กุ้งเนี่ยจำเป็นไหม
จะลวกก่อนก็ได้จะใส่ลงไปในนี้ก็ได้แต่ถ้าหนูใส่ไปในน้ำแกงทำยังไงไม่ให้มันคาวอันนี้คือเคล็ดลับบางคนบอกว่าทำไมน้ำแกงส้มหนูเหม็นคาวจังเพราะหนูใส่ในขณะที่น้ำอ่ะเดือดไม่เต็มที่
อืม
อ่ะเตรียมเราใส่อย่างนี้มาเลยไม่ต้องไปลวก
ไม่ต้องไปลวกนะ
อืมจะได้ความหวานอ่ะเดี๋ยวแม่เพิ่มไฟให้นะ
กุ้งก็ใช้กุ้งที่มีแหละอะไรก็ได้กุ้งแห้งไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
เราใส่กุ้งลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อแม่
เดี๋ยวเราไปหั่นไข่กันลูก
ไข่เราจะไม่หั่นตอนที่มันร้อนๆนะครับคุณผู้ชมเหตุผลเพราะว่า
อืม เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวมันแตกเออเหตุผลเพราะว่ามันร้อนเออเหตุผลเพราะว่าหั่นตอนมันร้อนเนี่ยมันจะแตกไม่เป็นทรงลูกเออ
มันร้อนมันร้อน อ่าโอเคนี่คือสาระนะอันนี้
ใช่อันนี้สาระ
สำคัญนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะคุณไม่สามารถหั่นไข่ตอนร้อนๆได้นะครับหนึ่งคือมันร้อนสองคือไข่มันจะแตกแล้วไม่อยู่ทรงนะฮะ
ใช่ อืม
นี่เป็นสาระอีกสาระหนึ่ง ในวันนี้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
จ้า
นะฮะเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า
แกงส้มชะอมไข่จ้าอืม
จะสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการชิมนะครับ
ไม่ต้องพูดเยอะกินแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
อยากกินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่เราต้องอธิบายให้ให้ เอฟ ซี ฟังก่อนสิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงก่อนรสชาติ
เอามามามา อ่าอ่าน้ำลายแตกทั้งมือโอ้ช้อนหายไปไหนเนี่ย
<laughs> แม่เอาช้อนนี้ไป
มึงเอาทัพพีไปนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ว่าจะกินแบบคนจีน
เออ
อ่ะเร็ว
โอ้ช้อนมีคันเดียวนะลูก
โอ้ย
อืม
บอกไม่อร่อยได้ไหม
แล้วแต่มึงอะ
อร่อยมากเลย อืม
อืม แต่ก็ออกหูกันมาดี
อืมอร่อย กุ้งเด้งอยู่เลยอ่ะ นึกว่ายังไม่ตาย
นี่นะ
อร่อย ดี
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณแม่
เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นอ่ะอยากได้น้ำก่อนน้ำก็ไม่มีให้กินรายการนี้เนาะ
อันดับแรกอ่ะส่วนส่วนตัวไบร์ทก่อนแล้วกันไบร์ทรู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะแต่อยากให้แม่เล่าให้หน่อยว่าความอร่อยเนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนรสรสชาติของของของแกงส้มที่ดีเนี่ยจะเป็นยังไงก่อน
แกงส้มทั่วๆไปอ่ะกินแล้วอ่ะมันไม่ว้าวตรงที่ว่ารสมันไม่รู้จะไปทางไหนแต่อันเนี้ยมันไปพร้อมๆกันด้วยว่ามันมีเปรี้ยวมา หวานแล้วตามด้วยเค็มนะรสมันจัดจ้านแต่มันอาจจะเผ็ดไม่มากเหมือนที่เราคิดแต่ถ้าชอบเผ็ดมากกว่านี้หนูก็โขลกพริกเม็ดเล็กใส่ลงไปแต่อันนี้มันก็เผ็ดไม่เยอะแต่ถามว่ามันเป็นแกงส้มที่รสชาติที่กลมกล่อมมากความสดของกุ้งก็เด้งเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะแม่ใส่กุ้งในขณะที่น้ำมันยังร้อนได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้าชุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน ไป
ฮะ อร่อยกลับบ้าน กลับบ้านนะ
ว่าแล้วเนาะมีเหตุผลนี้เนี่ย จ้าจ้าจ้าเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วไปเดี๋ยวนี้แล้วจ้าโอ้เสียงอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยอย่าลืมนะถ้าขี้เกียจโขลกเครื่องแกงเครื่องแกงดีสีสยามของแม่ไม่ต้องโขลกไม่ต้องปรุงเทใส่แล้วกินได้เลยไปนะจ๊ะบ๊ายบายแกงส้มเขาก็มีนะ
<laughs> กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว